นายแช่มพรหมยงค์นายบรรจงและคณะจึงได้รับมอบหมายให้นำแถลงการ ออกแจกจ่ายไปทั่วพระนครข่าวได้แพร่ออกไปถึง ครูฟาบิดานายแช่มว่านายแช่ม ได้ไปทำการคิดกบฏต่อแผ่นดิน จนถึงกับว่าพระยาประหลพลพยุหเสนาได้ไปชี้แจงกับครูฟ้าด้วยตนเองจนเป็นที่เข้าใจดีว่าสิ่งที่ได้กระทำลงไปนั้น ย่อมสอดคล้องกับคติคำสอนของอิสลามนั่นเอง มาดูต่อนะครับ เกียรติประวัตินะครับ ประวัติอันสูงส่งของพี่น้องชาวไทยมุสลิมเหล่านี้จะต้องจด จารึกไว้ในประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจของไทยมุสลิมสำหรับนายบรรจงและพี่น้องก็กลับไปดำเนินธุรกิจ ของตนตามปกติโดยไม่ได้มุ่งหวังในลาภยศใดๆทั้งสิ้น ส่วนนายแช่มพรหมยงค์ก็ได้เข้าร่วมสานต่อภารกิจอุดมการณ์ประชาธิปไตยของ 24 มิถุนายน 2475 และได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้เป็นจุฬาราชมนตรีคนที่ 10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปีพ.ศ. 2488 และก็ได้รับใช้ชาติบ้านเมือง ด้วยการ เข้าแก้ปัญหา 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างสันติวิธีที่ถูกต้อง ด้วยการร่วมมือกับนายปรีดี พนมยงค์นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น เนี่ยครับนี่ภาพ ทุกอย่างนี่คือมาจากฝั่งมุสลิมทำมานะครับเขาภูมิใจฮะ ที่ได้ยึดอำนาจจากในร.7มาฮะก็เลยเป็นเอกสารมาถึงทำให้เราได้แกะรอยให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ต่อนะครับ มาดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้ กับนายปรีดี พนมยงค์ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ภาพนี้พ.ศ. 2523 นะครับ หลังรัฐประหารปี 2490 ชีวิตต้องระหกระเหินเล่ร่อน ถูก นายแช่มพรหมยงค์นะฮะ ถูกถอดจากจุฬาราชมนตรีต้องลี้ภัยการเมืองหลายปีกลับมาก็ถูกสอบสวนจับกุม คุมขังหลายครั้งหลายคราหลายหน แต่ ฮายี อุนคามา มุตตาฟาซัมซุดดินแช่มพรหมยงค์ มิได้ท้อแท้ เสื่อมคลาย การต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมตามพระประสงค์แห่งองค์อัลเลาะห์ตลอดมา หลังรัฐประหาร ปี 2490 ชีวิตต้องระหกระเหินเล่ร่อนถูกถอนจากจุฬาราชมนตรีนะครับต้องเล่ร่อน นะครับเมื่อกี้นี้อ่านไปแล้วนะครับมาต่อเลยฮะจวบจนกระทั่งเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2532 นายแช่มพรหมยงค์ก็ได้ไปสู่ภูมิภพแห่ง พระผู้เป็นเจ้าในศาสนาอิสลาม4รวมอายุได้ 88 ปี หมายเหตุ บทความเดิมเผยแพร่ในนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมฉบับมิถุนายน 2547 เผยแผ่ในระบบออนไลน์ครั้งแรกเมื่อ 24 มิถุนายน 2560 ครับ 2560 ครับ